สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เรื่องราวที่ถูกเล่าขานกันมานานหลายสิบปี ตำนานความเชื่อเรื่องลี้ลับในไทยมีมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของความน่ากลัวของตำนานเรื่องผีกระหัง วันนี้เราจะมาเปิดตำนานความเชื่อที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ถึงเรื่องราวความน่าสะพรึงกลัว คุณเคยได้ยินเรื่องผีกระหังไหมครับ ไม่ใช่ผีที่มีแต่หัวกับไส้ แต่เป็นผีที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าสิ่งใด ๆ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในสมัยอยุธยา มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อไอ้เผา ไอ้เผาเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้าน เขาเป็นที่พึ่งพาของทุกคน ไม่ว่าจะมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านจะไปขอให้ไอ้เผาช่วย แต่ในความดีนั้นกลับแฝงไปด้วยความอิจฉา ไอ้เผามีศิษย์น้องคนหนึ่งชื่อไอ้ทอง ไอ้ทองเป็นคนดีซื่อสัตย์แต่เขามีวิชาอาคมที่ไม่เก่งเท่าไอ้เผา และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของหายนะกำเนิดจากความริษยา วันหนึ่งเกิดเหตุเพลี้ยลงกัดกินนาข้าวของชาวบ้าน ชาวบ้านต่างพากันเดือดร้อน แต่ไอ้เผาออกตัวว่า เขาจะไปปราบเพลี้ยร้ายด้วยวิชาอาคมของเขา แต่เขากลับพลาดพลั้ง เพลี้ยร้ายยังคงกัดกินนาข้าวต่อไป ในขณะที่ชาวบ้านกำลังสิ้นหวัง ไอ้ทองได้ใช้วิชาของตัวเอง ซึ่งเป็นวิชาที่เขาเพียรเรียนมาอย่างลับๆ และเขาก็สามารถปราบเพลี้ยร้ายได้สำเร็จ ชาวบ้านต่างพากันชื่นชมไอ้ทอง จนทำให้ไอ้เผาเกิดความริษยาอย่างรุนแรง ไอ้เผาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เขาแอบไปฝึกวิชาไสยศาสตร์ ที่ต้องใช้พลังงานจากสิ่งชั่วร้าย เพื่อให้ตัวเองกลับมาเหนือกว่าไอ้ทองให้ได้ การเป็นผีกระหังคำสาปที่ย้อนรอย ไอ้เผาใช้เวลาฝึกวิชาอยู่หลายปี จนกระทั่งเขากลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจา และมีออร่าบางอย่างที่ทำให้ชาวบ้านรู้สึกไม่สบายใจ คืนหนึ่ง ขณะที่ไอ้เผาฝึกวิชาอยู่ วิชาไสยศาสตร์ที่เขาฝึกนั้น ได้ย้อนกลับมาทำร้ายเขา เสียงดนตรี เสียงกรีดร้องที่น่ากลัว เสียงกระดูกที่หักร่างกายของไอ้เผาถูกฉีกออกจากกัน แขนขาที่แข็งแรง หลุดออกจากลำตัว เขาพยายามจะกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา วิชาไสยศาสตร์ได้สาปแช่งให้วิญญาณของไอ้เผาต้องติดอยู่กับร่างที่ถูกทำลาย และบังคับให้เขากลับมาแก้แค้น จากคืนนั้น ไอ้เผาได้กลายเป็นผีกระหัง ลักษณะเด่น สัญลักษณ์แห่งความตาย เล่ากันว่า ผีกระหังมีรูปร่างที่น่าสะพรึงกลัว มันมีแค่ลำตัวและหัว แต่แทนที่จะมีขา มันกลับมีกระด้งที่ใช้สำหรับฝัดข้าวติดอยู่กับตัว แทนที่จะมีแขน มันกลับมีสากตำข้าวที่ใช้สำหรับบิน มันจะออกมาหากินในเวลากลางคืน เสียงดนตรี เสียงสากที่กระทบกับพื้น เสียงปีกที่กระหึ่มในอากาศ การป้องกัน รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ อย่าปล่อยให้ความริษยาหรือความแค้นเข้ามาครอบงำจิตใจ เพราะนั่นคืออาหารของผีกระหัง การพกเครื่องรางของขลัง เครื่องรางของขลังที่ทำจากโลหะ หรือมีอักขระสามารถช่วยป้องกันได้ หลีกเลี่ยงการเดินทางในยามวิกาล โดยเฉพาะในคืนเดือนมืดการทำลาย ใช้ตะปู หากพบเห็นกระหัง ให้ใช้ตะปูตอกที่กระด้งของมัน มันจะอ่อนแอลงและจะสามารถทำลายได้ ใช้ไฟ ไฟสามารถเผาผลาญผีกระหังได้ วิชาอาคม ผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถปราบผีกระหังได้ แต่ต้องระวัง เพราะอาจจะเกิดการย้อนรอย เรื่องเล่าของผีกระหังไม่ได้เป็นเพียงเรื่องผีธรรมดาเท่านั้น แต่มันเป็นคำเตือนจากอดีต มันเตือนเราว่าความริษยาและความแค้นสามารถเปลี่ยนเราให้กลายเป็นสิ่งน่าสะพรึงกลัวได้ เพราะฉะนั้นจงอย่าปล่อยให้ความมืดเข้ามาครอบงำจิตใจของคุณ มิฉะนั้นคุณอาจจะกลายเป็นผีกระหังคนต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของความน่ากลัวของตำนานผีกระหังที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะชอบและได้ข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้นะครับ หากใครมีความเชื่อหรือประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานลี้ลับที่เราจะนำมาฝากกันในตอนต่อไป ทุกการสนับสนุนของทุกท่านคือกำลังใจสำคัญในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อไป ขอบคุณครับ